ครับทริปนี้ก็ เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่ใช้ Northcoast สิบห้า เซนนะครับ ก็ตัว Northcoast สิบห้า เซนนี้นะครับ ก็ เป็นของบริษัท บี พี โอ นะครับ ก็สามารถใช้ cast ตีได้นะครับ ใช้ลากได้นะครับ ในระดับน้ำสัก ห้าหก เมตรนะครับ แล้วก็ ใช้ตีตามกองหินตีตามชายฝั่งได้นะครับ สิบห้า เซนมีทั้ง สิบสอง สิบห้า เซนนะครับ แต่ทริปนี้เราก็จะใช้ สิบห้า เซนนะครับ Northcoast ก็บรรจุในกล่องสีเขียวนี่นะครับ นะครับ มีจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปแล้วนะครับผม Northcoast สิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ครับก็ ระหว่างไปกองหินนะครับ ก็ ลากปลาไปผ่านปะการังนะครับ ตอนนี้ปล่อยเหยื่อ Northcoast เก้าหนึ่งเก้าสี่ตัวดำลึกตัวหนึ่งแล้วก็ Northcoast Big Red กลางน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาวแดง ก็เล่นสองระดับครับ ไล่ไล่สองระดับ นี่นะครับ สองคัน เดี๋ยวมาดูว่าคันไหนจะโดนนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านกองปะการังเลย เผื่อมีอินทรีมีสากตอมอยู่นะครับ ครับผ่านกองแล้ว ครับใช้เหยื่อปลอมล่างครับโดนอินทรีนะครับตอนนี้ ครับใช้เหยื่อปลอม Northcoast นะครับสิบห้าเซนนะครับโดนปลานะครับ ใช้เบสล็อกโคลากนะครับ เป็นอินทรีครับอินทรี เอ้ย เรียบร้อยครับ Northcoast นะครับ สิบห้าเซนนะครับตัวนี้ Northcoast สิบห้าเซน จัดอินทรีไปแล้วนะครับ อ่า ครับ Northcoast สิบห้าเซน อินทรี ลิปเลดนะครับสิบห้าเซน